สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับก็จะมานะครับแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับ พระเตารีดพิมพ์กลางนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2539นะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับแก่สตางค์เก่านะครับผม นี่นะครับเนื้อทองทิพย์แก่สตางค์เก่าก็ เรียกได้ว่านะครับ เนื้อทองทิพย์เนี่ยสร้างพิมพ์กลางนะครับสร้างเพียง 3,500 องค์ แต่ว่าองค์ที่แก่เนื้อสตางค์เก่าเนี่ยนะครับพบเจอเพียง หลัก10องค์เท่านั้นนะครับผมน้อยมากๆน้อยจริงๆนะครับ นี่นะครับองค์นี้ ก็สวยโอเคเลยนะครับ พระ สมเด็จหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ <coughs> จังหวัดปัตตานีนะครับ28 ธันวาคมปี 39รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนี้นะครับ เจตนาในการสร้างนะครับ นำเงินนะครับไปสร้างโรงพยาบาลโคกโพ ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเจตนาในการสร้างเนี่ยนะครับ ดีมากๆนะครับผม พิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกที่ <coughs> วัดช้างให้นะครับถึง3 วัน 3 คืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับเกจิคณาจารย์แดนใต้ ร่วมปลุกเสกมากมายครับคั่งนะครับผม พระรุ่นนี้มีในสารบบของวัดช้างให้อย่างแน่นอนนะครับ ศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับ แล้วก็ มีสร้างด้วยกันทั้งหมด4พิมพ์นะครับผมคือพิมพ์เตารีดพิมพ์เล็กเตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์ใหญ่แล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับ เนื้อที่สร้าง มีด้วยกันทั้งหมด5เนื้อนะครับมีเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์ เนื้อเงินเนื้อนาคและก็เนื้อทองคำเนื้อนาคและเนื้อทองคำ จะตอกหมายเลขนะครับผม เนื้อทองทิพย์พิมพ์กลางสร้าง 3,500 องค์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ เป็นพระลังเลยนะครับผมองค์นี้เนี่ยผม ก็คือพี่เขาเนี่ยเช่าไป10 กว่าปีแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งเอาออกมาขายนะครับคือลังเนี้ยเขาจะเก็บพระหายากพระผิวสวยนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสได้เช่ามานะครับผม ก็ พิมพ์กลางนะครับองค์ที่แก่เนื้อสตางค์เก่าเนี่ยเนื้อทองทิพย์เนี่ย ผม นะครับยังไม่เคยลงในช่องเลยนะครับก่อนทำช่องเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสผ่านมือบ้างนะครับแต่ว่าตอนที่ทำช่องมา3ปีเนี่ยองค์นี้เป็นองค์แรกเลยนะครับที่เข้ามานะครับ ผิวจะออกเหลืองๆแดงๆนะครับแก่เนื้อสตางค์เก่าเนื้อเนี่ยมวลจะแน่นๆนะครับค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับ นี่นะครับแล้วองค์นี้เป็นพิมพ์กลางบล็อกทองคำด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อทองคำมาเทียบให้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูพระองค์นี้ก่อนนะครับ <coughs> อีกนิดนึงนะครับที่ว่า พระรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระวัดช้างให้แล้วยังเป็น พระยอดนิยมยุคกลางของวัดช้างให้ด้วยนะครับผม คือมีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนั่นเองนะครับเช่าไปแล้วเนี่ยสามารถนำไปส่งประกวดได้เลยนะครับผม งานที่สมาคมรองรับนะครับเช่น งานศูนย์ราชการนะครับ งาน โรงเรียน ในร้อยสัมพันธ์นะครับผม เนี่ย เอาไปประกวดได้เลยนะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพทุกองค์นะครับแท้สากลอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าผมรวยๆนี่ผมจับเลี่ยมทองโชว์เลยนะครับองค์นี้เนี่ย คือผิวแบบนี้เนี่ยหายากจริงนะครับ จะออกแดงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื้อทองทิพย์รุ่นนี้จะผสมเนื้อสตางค์เก่านะครับแต่ว่าพิมพ์กลางเนี่ย เขาเหมือนแบบเขาเอาไปใส่พิมพ์ใหญ่ซะเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจึงตกมาอยู่ที่พิมพ์กลางเนี่ยน้อยนะครับ องค์นี้ผิวก็จะออกมีอมแดงๆนะครับ มีอมแดงๆ พิมพ์กลางนะครับ ผิวแบบนี้หายากนะครับ เนื้อจะอมแดงๆพระเป็นพระหล่อนะครับถอดพิมพ์จากเตารีดปั๊มซ้ำปี05มาสร้างรุ่นนี้นะครับ ตรงใต้ฐานเนี่ยเราจะเห็นนะครับ รอยตัดช่อนะครับผม ด้วยหินเจียนะครับองค์นี้มีคราบออกไซด์ด้วย องค์นี้เป็นบล็อกทองคำนะครับพิมพ์กลาง เดี๋ยวไม่เชื่อผมเอาเนื้อทองคำ มาเทียบให้ดูนะครับ พระมันมีหลายพิมพ์จริงนะครับ แต่เนี่ยผมจะเทียบกับเนื้อทองคำให้ดูนะครับ เนื้อทองคำองค์นี้ก็ <coughs> ประกวดมาได้ที่1นะครับงานโรงเรียนในร้อยสามพรานนะครับมีใบอะไรเรียบร้อยนะครับแท้แน่นอน 1,000,000% นะครับหนัก2บาทองค์นี้เลขสวยนะครับเลข89นะครับ ผมเปิดไว้ 375,000 นะครับผม เตารีดพิมพ์กลางทองคำนะครับ พระสวยปิ๊งเลยนี่ ดูหลังแบบเดียวกันเป๊ะนะครับ แต่ต่อโค้ดคนละแบบนะครับเพราะว่าเนื้อทองคำกับเนื้อทองทิพย์นี่ ต่อคนละแบบนะครับเขาจะมีเลขกับไม่มี เป็นพระบล็อกทองคำนะครับ ตรงนี้เนื้อทองคำพิมพ์กลาง พระสวยมากนะครับประกวดยังไงก็ได้ที่หนึ่งนะครับสำหรับเนื้อทองคำ เนี่ยพิมพ์เดียวกันเปี้ยๆเดี๋ยวหาว่าผมมั่วนะครับผมเลยดีนะครับผมมีเนื้อทองคำเอามาเทียบรอดเลยผม นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูองค์นี้กัน เนื้อแบบนี้หายากนะครับอันไหนที่บอกว่าหายากคือยากนะครับผมจะไม่พูดมั่วเพื่อที่จะขายของอะไรแบบนี้นะครับ องค์ที่แก่เนื้อสตางค์เก่าเนี่ยตามซอกนะครับเขาจะเป็นดำๆ เพราะว่าทองทิพย์องค์ไหนที่ผสมสตางค์เก่าเข้าไปเยอะ มันจะมีดำๆนะครับอันนี้คือเรื่องปกติเลยนะครับ แล้วองค์ไหนที่ดำเยอะเนี่ยก็จะเสียพระไปเลยนะครับผิวไม่สวย อันนี้คือแบบ ดูที่บัวนะครับเนี่ยแก่สตางค์เก่ามันจะแดงๆนะครับ ที่บัว เนี่ยอมแดงๆส้มๆเนี่ย นะครับ ขยับกล้องให้ดีนิดนึงครับ เนี่ยเป็นแดงๆเป็นคลื่นเนี่ยพอตรงไหนแดงๆมันก็จะมีดำตามซอกด้วยนะครับ เนี่ยเป็นส้มๆขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยแก่สตางค์เก่านะครับผม หายากนะครับผิวนี้ เหมือนเป็นเนื้ออีกเนื้อหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าใส่สตางค์เก่าเยอะนะครับจะเรียกว่าเนื้อสตางค์คนสมัยเก่าที่เขาเล่นเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อสตางค์นะครับ แต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นทองทิพย์สัก 90% นะครับแบบนี้จะมีน้อย น้อยมากนะครับ เนี่ยส้มๆเป็น ขึ้นมาเนี่ยสตางค์เก่านะครับ ตรงอกนี้แน่นเปี้ยเลยนะครับส้มเลย เนื้อปี๊ดมากมือประสานติดสวย เรียบร้อยดีนะครับพระองค์นี้ ฟึบ ผาสวยนะครับออกส้มๆเลย อยู่ในเลี่ยมทองไม่รู้จะสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็โค้ดนี่ใช้ได้เลยนะครับ28 ธันวา 39ค่อนข้างที่จะชัดนะครับ วัดช้างให้ หลวงพ่อทวด โค้ดเถาะมหาพรหมเนี่ยส้มๆในเนื้อเนี่ย แก่สตางค์เก่านะครับ นี่เป็นกระแสวิ่งนะครับเป็นเส้นๆเนี่ย ปึ้ง มีกล่องเดิมด้วยนะครับ พระมีเก๊ทุกเนื้อนะครับตอนนี้สบายใจได้นะครับ เช่าหาก็ศึกษาให้ดีนะครับเข้ามาดูคลิปในช่องผมเนี่ย ผมก็ว่าน่าจะได้อะไรเยอะนะครับ องค์นี้ผิวสวย ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับพิมพ์กลางเนื้อทองทิพย์แก่สตางค์เก่านะครับ ผม <coughs> เปิดราคานะครับไว้ที่ 15,500 บาทนะครับสนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับ รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็เนื้อทองคำองค์นี้ 375,000 นะครับผม สวยมากสวยเวอร์นะครับ แล้วเลขเนี่ยเป็นเลขดีด้วยนะครับ เลขเป็นเลข89นะครับผม วีดวาดทองคำนะครับ เป็นพระหล่อทองคำ หยิบไปก็เสียวล่นไปนะครับ เนื้อเขาจะมีเกินๆที่ปลายจมูกหน่อยนะครับพิมพ์พระเขาเป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้องงงนะครับ ผิวเดิมสุดๆสวยจริงอะไรจริงนะครับ ไอ้องค์นี้ก็15,500นะครับผม เนี่ยเอาไปเลี่ยมทองก็สวยนะครับเล็กๆดีไม่ใหญ่มากก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีก มากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปนะครับรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ